สวัสดีพี่น้องชาวช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ อ่ะยินดีต้อนรับกัน อีกวันหนึ่งครับผม วันนี้ผมพา เอฟ ซี มาชมรถเกี่ยว มือสองนะครับผมพอดี พี่ที่รู้จักแก ฝากขายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงอู่แกแล้วนะครับผม อู่พี่แกก็ใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ อลังการงานสร้างเลยนะ นี่ เท่าแกอยู่ไหมเอ่ย
ครับผม โอ้ ฝนตกหนัก
โอ้โห
น้ำท่วมโกดัง
ป๊าดพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้มา คุยกันหน่อย
มีไม้ครับ
อืม
เสี่ยนุ้ยนี่ ทันสมัยจริงๆ
เอาตอนนี้อยู่กับ พี่วีระ
ครับผม
หรือว่าวีระดำแต่งที่เรารู้จักกันนะครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โหอาณาจักร อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ
โอ้
ดูสิ รถเกี่ยวสองคันครับผมแมคโครอีกสองคันเทรลเลอร์สอง โอ้โห ธุรกิจของเสี่ยนี่ ใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ
วันนี้เชิญเสี่ยนุ้ยมาครับผม
นี่ เอาโอ้โห มีคันมาใหม่ด้วย
เอามาใหม่ครับ
เอามาใหม่
อันนี้สองปี
สองปี อืม
ครับ
โอ้โห
อันนี้ใช้ก่อน
สมบูรณ์พัฒนานี่ใช้ก่อนนะ
ใช้ก่อนครับ
โอ้โห แจ๋วเลยครับ สมบูรณ์โอ้สวยเนาะ
สวยครับแต่เจ้าของเดิมเขาจอดตากแดดไงมันซีด
เลนฟิลเลอร์นี่ยังวิ่งเลย คือเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ
ครับจอดตากแดดเฉยๆ
อ๋อ
แต่สีคันนี้จะจัดจ้านกว่า
จัดจ้านกว่าเนาะ
ไม่ซีดไม่อะไร
อืม
ครับ
โอ้โหสมบูรณ์เอ้าวันนี้เรา ยังไงเห็นว่าจะปล่อยสักคัน
เราจะปล่อยคันนี้ครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
โอ้โห ตู้แอร์ด้วยนะเนี่ย
ด้วยครับ
แต่จะปล่อย
ครับ
คันนี้ก็ ผมเคยได้รีวิวไปหลายคลิปนะครับผม
ครับแต่คล่องครับคล่อง
ใครได้เคยชมและเคยติดตามทางช่อง
ครับ
YouTube ของเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ก็
ครับ
อาจจะเคยเห็นผลงานของคันนี้จวดแน่นอน
อ่าที่ขายไม่ใช่ไม่ดีครับดีมากเลยครับ
<laughs> อ่าดีมากเลย
งานแกดีมากเลย
โอ้โหจริงๆ
ของเสี่ยบอยครับงานดีแต่คือที่เราขายคือเราก็เหมือนพ่อค้าเนาะ
อืมอืมอืม
ใช้ไปขายไป
ใช้ไปขายไปแลกเปลี่ยนกันไป
ครับนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับดีครับดีมากเลยครับ
อ๋อ ก็อาจารย์นุขับเนาะคันนี้ตอนแรก
ครับอาจารย์นุครับ
โอ้โห บอยเจริญการช่าง
ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นปีสองพัน
สองพัน ยี่
ยี่สิบ
สิบครับผม
ยี่สิบเนาะอืม
ใช้ได้สองปีเหมือนกัน
ใช้ได้สองปีด้วยโอ้โห
ครับเจ้าของเดิมหนึ่งปีผมหนึ่งปี
อืม
แต่คันนี้ก็สองปี
ครับ คันนี้ยังไม่ปล่อยนะ
ยังยังครับ ใช้ก่อน
<laughs> ใช้ก่อนนะ
คันไหนมาก่อนปล่อยก่อน
อ๋อ โอ้โหสมบูรณ์ด้วยแฮะ
<laughs> สมบูรณ์
เอาเดี๋ยวเรามาดูสเปคคันนี้หน่อย
อ่ะ
พี่เอาตัวนี้ปากเกี่ยวเท่าไหร่
ปากเกลียวสามเมตรครับ
สามเมตร
ครับผม
อ๋อ
สามเมตรจะคล่องดีครับ
เลดฟิลเลอร์ ตัวนี้เป็นเลดหมดแล้วมั้งปากเขาเนาะ
เลดครับเลด
เป็นเลดแล้วก็เกลียวเกอร์อะไรก็เลดหมดแล้ว
เลดหมดเลย ครับเกลียวดันก็เลดหมด
เออปากเกลียวสามเมตร เอา
ช่วงปากนี่เลดหมดเลยครับ
อืม ตัวนี้เอ่อพี่เอามาเนี่ยแก้อะไรบ้าง ให้คล่อง
คือ ก็นิดๆหน่อยๆครับ
นิดหน่อยเนาะ
ตู้นิดๆหน่อย
พวกแต่งตู้แต่งอะไรสุดซิ่งครับผม
ครับ ครับ เพราะมันแต่ละเขตไม่เหมือนกันนาปังนาปีครับผมใช่
อ่าใช่ใช่นาปังนาปรีเนาะ
รถก็จะทำมาให้
ครับ
เป็นสเปค standard มาเลยครับ
standard ของเขาเลย
เราก็มาเกี่ยวแก้ไขเกี่ยวนาปรังนาปีเอา
อืม
อ่า แล้วแต่คนรู้จักเล่นรถ
นี่ครับ เอาสำหรับ เอ ฟ ซี บอยเจริญครับผมคันนี้เลยครับผม
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเขาก่อนปากเกลียว
สามเมตรครับ
สามเมตรเลยโอ้โห
นี่เลดหมดเลย
เลดทั้งปากทั้งคอขึ้นไปเลย
ทาง ครับ
ช่วงล่าง
โอ้ช่วงล่างใหญ่ครับนี่
ช่วงล่างใหญ่เนาะ ช่วงล่างใหญ่ครับ
ครับ
ตัวนี้ล้อนำเท่าไหร่ยี่สิบบ่
ครับยี่สิบครับ
ล้อนำยี่สิบอ่าโซ่
โรลเลอร์ก็สิบเอ็ดลูก
โซ่สี่สิบแปด
โซ่สี่สิบแปดข้อครับ
roller สิบเอ็ดลูก
ครับ
roller นี่ยังใหม่ไหมพี่ของอะไร
ใบนี่แปดแปดสิบห้าครับ
อ๋อใบนี่นะ
แปดสิบห้าเซน
อ๋อแปดสิบห้าเซน
ครับ
roller กี่ลูกนะ
สิบเอ็ดครับผม
สิบเอ็ด
ข้างบนอีกสอง
อ๋อ ข้างบนสอง เป็นสิบสาม
ครับ
อืมนี่ครับ
ตัวเดินก็ตัวเดินใหญ่ครับสิบสอง
ช่วงล่างนี่ยัง ยังกิ๊กอยู่ ตัวเดินห้องสิบสอง
ครับห้องสิบสองครับปั๊มยี่สิบสาม
นี่ครับตัวเดิน
ครับ
ของยังใหม่เลยเนาะ
ครับของยังใหม่อยู่
โอ้โห เอ่อปั๊มของอิตันใช่ไหมพี่
ปั๊มก็ไม่มีเยิ้มครับ ครับอิตันครับเฟด
อิตันแฟดเนาะยี่สิบสอง
ครับ
อืม
เอ่อ
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์เจไฟครับ
เจไฟเลยโอ้โหท็อปเลยครับ
ครับ
เครื่องยนต์นี่ไม่มีเยิ้มครับผม
สายพานก็มี แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่นะ
ครับ
อืมผมว่าเอาไปใช้ได้เลยนะ
ครับใช้ได้เลยครับ
เอาไปพร้อมใช้เลยเนี่ย
พร้อมใช้ครับ
อืม
เช็คแค่ roller มันจะมีแตกบางลูก
อ๋อไม่เป็นปัญหาเนาะตัวนั้น
ครับ ครับอันนี้เดี๋ยวลดให้ไม่เป็นไรครับแต่รถพร้อมใช้แน่นอนคันนี้ครับ
<laughs> เออจะมาดูมาต่อรองกับพี่เอา
ครับ
อันนี้มอเตอร์ของอะไรพี่คายาบ้าเหรอ
ไหนดูครับผม
คายาบ้าเนาะ
คายาบ้าครับ
อืม มอเตอร์คายาบ้าครับผมตัวนี้ แล้วก็ ตัวตัวเดินนี่เขาก็ทำชุดกันกันศึกแล้วเนาะเนี่ยเสริม
กันครับกันศึกเลยครับ
เสริมเสริมกันศึกมาแล้วนะครับ
เสริมกันศึกครับของบอยนี่สุดยอดมากเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
<laughs> กันศึกครับไม่มีศึกครับ
เครื่องยนต์ เจ ไฟ ครับผมเครื่องใหญ่ปั๊มใหญ่ด้วยนะ
เจไฟปั๊มใหญ่ครับ
ปั๊มใหญ่ เจ ไฟ เลยครับนี่ อืม
ปั๊มก็ไม่มีซึมมันซึมสายเฉยๆครับ
อ๋อสาย
ตรงสายรัด
อ๋อเยิ้มเยิ้มหน่อยมี
ครับสายไหลกลับ
เป็นสายรัดเฉยๆปั๊มนี่เขายังกิ๊กเลยนะปั๊ม
ครับ สีก็ยังกิ๊กๆอยู่เลยครับ
สี ยังไม่มีถลอกนะ
ยังไม่มีถลอกครับผม
โอ้ บอยดีเขา
แต่ป้ายหลุด
ทำเลทอย่างสวยเลยนะ
ป้ายบอยหลุด
นี่ครับ ให้เทอร์โบมาหนึ่งลูกครับผมของ พี่อะไรสีโกศักแปดริ้ว
สีโกศักครับของดีสีโกศัก
ของดีนะครับ สวยเลยนะ สองพันยี่สิบครับผมตัวนี้ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วอยากได้เลยผมยังอยากได้เลย
อ่า เนี่ยเดี๋ยวจะให้แบตลูกใหม่ไปด้วย
แหม แถมแบตด้วย
ครับลูกใหม่ให้ลูกใหม่เลย
โอ้ แบบนี้เรียกว่าพร้อมใช้เลยนะพี่
ครับ ดูครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบทุกอย่างครับ
อ๋อนี่ ระบบรอบคันครับผมเลทของเขาจะเยอะเลยนะ
ติ๊กเกอร์ยังไม่ซีดเลยครับ
อืม
เงาเงาอยู่เลยครับ
โอ้โห บอยเจริญ แจ๋วเอ๊ะตู้นี้กี่ฟุตพี่หกฟุตไหม
ตู้นี้น่าจะหกฟุตครับ
หกฟุตเนาะอุ้มได้อุ้มข้าวได้กี่ตัน
ครับใช่ สองตันห้าประมาณนี้ครับ
สองตันห้า อ๋อ ระบบระบบข้าวเขาก็เป็นระบบยกมือไหมพี่หรือว่าไฮดรอลิก
ยกมือครับยกขึ้นครับครับ
ยกมือเนาะ อ๋อ
เป็นท่อแทงครับ
อืม อ่า
ท่อน้ำพุ
อ่ะส่วนตู้แอร์ประมาณนี้ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูตู้แอร์หน่อย
โอ้ย
<laughs> เปิดได้ไหม
ได้เอากุญแจมาไหมเนาะ
อืม เอามาไม่เป็นไร
<laughs> นุจะเปิดไว้หรือเปล่า
โอ้
ล็อกดิ
ล็อก
โอ้
อ้าวเปิดได้ดีครับ
ได้ ได้ครับ
เอา จัดเลยรีวิวภายในเลยพี่
<laughs> ภายในเหรอ
อ่าว่าไปเลย
ก็ประมาณนี้เลยครับภายใน
อ่า
ก็มีกล้องมีอะไรครับ
อืม
มีกล้องคือรถจอดเขาไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ
ระบบแอร์ระบบอะไรใช้ได้หมดเนาะ
อ่าใช้ได้หมดครับเอ
เออโอ้ภายในอย่างสวยเลยนะ
ใช้ได้หมดครับเครื่องเสียงก็มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ
อือ
เครื่องเสียงใช้ได้นะครับ
แอร์เย็นช่ำ
ครับผมแอร์เย็นฉ่ำ
อื ม ตัวนี้นั่งได้สองคนไหม
ไม่ได้นะครับ <laughs> ตัวนี้
น่าจะหนึ่งคนนะ
ครับผมเพราะมันมีเครื่องเสียงนะครับ
แล้วดิ อ๋อเออตัวนี้เอ่อระบบอ่า pneumatic นี่ระบบยิงลมนะพี่มีชุดไหนบ้าง
มี เกลียวหน้านี่แหละครับครับปากหน้านี่
สับปากสับปากเนาะสับปากตัวเดียวเนาะ
ครับผม
อ๋อ
เน้นปากครับตู้ไม่ไม่ไม่เน้นครับ
อ่าก็คือเน้นปากมันมันต้องใช้บ่อยหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
อืมเอาหรือ ถังอุ้มเป็นไง
ทางอุ้มก็ยังปกติดีครับสวยเหมือนเดิม
อ่าสวย โอ้โห
ดูครับ
เอาใคร
แผง แผงหม้อน้ำอะไรก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ
อ่า ยังใหม่นะพลิกเลย
ยังใหม่อยู่เลยครับ
เลดนี่มัน
แผงออยแผงหม้อน้ำนี่ยังใหม่กิ๊กอยู่เลย
ครับ ระบบกล้องนี่ครับมีกล้องส่วนไหนบ้างพี่
กล้องมีอุ้มครับแล้วก็มี ตรงส่วนนี้แล้วก็ส่วนข้างนี่ครับ
ส่วนสายพานชุดสายพานแล้วก็ถังอุ้ม
ครับ ครับ
อืม
ส่วนหน้าจะไม่มี
มีมีอยู่กี่จุดนะ
<laughs> สามจุดครับ
สามจุดเนาะ
สามจุด
อืม นี่ครับ โอ้ เอา นี่ครับคือรถเกี่ยวตู้แอร์ครับผม นานที่จะมีคนขายนะพี่นะรถใหม่ๆเนาะ
ครับ
เออแต่ทีนี้ว่า ป๋าแกมี
สองคันแล้ว
สองคัน มีสองคันนะครับ
ครับ
เลย เยอะเหลือเกิน
ไม่ใช้เยอะครับไม่ใช้เยอะใช้คันเดียวพอ
อืม สองคันนะครับ
ใช้เยอะก็เหนื่อย
หลายคันก็ดูแลไม่ไหว
ครับ
แต่ถ้า
หาโชเฟอร์ที่เก่งๆยาก
เออครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครจับจองก็ต้องวิ่งสองคันเนาะ
อืม ใช่ครับ
เออ เอา เรารู้สเปค คันของเขาเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าราคาในเรายังไม่รู้นะครับผมเอาเสียวิระ เปิดเท่าไหร่ตั้งไว้เท่าไหร่
ตั้งอยู่ล้านสี่แสนห้าหมื่นครับคุยกันได้ครับ
ล้านสี่ ล้านสี่แสนห้าหมื่นต่อรอง
ครับ
ต่อรองนะ
คุยกันได้เลย
คุยกับพี่แกได้นะครับผม
ครับ
หนึ่งล้าน
รถก็ ตีไปก็ประมาณ สองพันไร่ครับ
สองพันไร่ปีปีนี้นะ
ประมาณนี้ครับ ก็ที่ใช้รถมาครับ อ่า
อ๋อครับ
น่า
เกี่ยว
อ่าใช่ใช่ประมาณสองพันไร่ครับผม
เกี่ยวได้สองพันไร่แล้วอืมอืมอืมตั้งแต่รถออกมานะครับผม
ตั้งแต่รถออกมาครับ
หนึ่งล้าน สี่แสน
สี่แสนห้าหมื่นครับคุยกันได้ครับต่อรองกันได้ครับ
ห้าหมื่นบาทนะครับมาต่อรองกันเอานะครับผม ถ้าชอบตัวนี้ก็จัดเลยครับผม มาดูกัน
ถ้าไม่มีเทรลเลอร์ก็ยกคู่ได้ครับ
อืม เอาไม่มีเทเลอร์ก็ยกคู่ได้
<laughs>
<laughs> ถ้าถ้าไม่มีเทเลอร์นี่เทเลอร์พี่ปล่อยเท่าไหร่
อ่า เทรลเลอร์ว่าจะปล่อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้เนาะอ๋อ หกแสนเจ็ดครับตัวนี้
แต่ถ้ายกคู่ก็คุยกันได้ครับคุยกันได้
หกแสนเจ็ดนี่สองเพลานะ
สองเพลาครับ
สองเพลาด้วยนะครับ เป็นหัวอะไรนะหัวสิงห์ไอเทคป่ะพี่ ใช่ไหม
เอ่อ สิงห์ไฮเทคครับ
สิงห์ไอเทคเครื่อง
ครับ เครื่อง จำไม่ได้เนาะต้องยกระบบยกหัวก็ไฟฟ้านะครับ
อ๋อระบบหัวไฟฟ้าด้วยโอ้แต่หัวสวยนะนี่
ครับผม สมอครับอันนี้สมอสิงห์ไฮเทค
สมอสมอ เอาไปใส่เลส
เป็นยกหัวไฟฟ้าครับ
แต่ง อ่า นี่ครับถ้าเอา คันนี้ไปด้วยก็หกแสน เท่าไหร่
อันนี้หกแสนเจ็ดครับ
หกแสนเจ็ดครับผม
ต่อรองครับต่อ
สองเพลา
ถ้ายกคู่ก็คุยกันได้เยอะครับ
รับประกันว่า เครื่องดีไม่มีหลวม
ไม่มีครับ
ไม่มีไอเนาะ
ครับสองเพลา
อืม พร้อมใช้ครับผม
พร้อมใช้
นี่ครับ
เสริมเหล็กบีมให้ด้วยครับ
เสริมเหล็กบีมด้วย
สี่ท่อน
โอ้โหเสริมได้ไหม
ขึ้นแมคโครได้สบายๆเลยครับ
ขึ้นสองร้อยได้ไหม
ได้ครับ
สองร้อยได้ครับ
ขึ้นสองร้อยได้ครับ
อืม
เสริมเหล็กบีม โอ้น่าจะ
โอ้โหนี่มันเหล็กบีมนะพี่เนาะ
อ่าสี่ท่อนเนี่ย ครับนี่
นี่
เสริมมาแล้ว
เสริมเสริม เสริมตรงไหน
ไอบีม
ไอบีมอ๋อเสริมอีกใช่ไหมนี่
ครับ เสริมอีกครับ
ดีครับ
ขึ้นสองร้อยได้สบายสบายเลยครับ
ใหม่ๆเลย อ่า
แต่ผมไม่นิยมขึ้นครับเสียดายรถ
เนาะ
ผมขึ้นแต่ร้อยหกสิบ
อ่า <coughs> เอายังไงก็
ใครมาใช้ให้ไปขึ้นสองร้อยผมไม่ไป ผมเป็นห่วงรถ
เออ
กลัวรถช้ำ
<laughs> จริงๆเนาะเราเท่าแก่เนาะเราก็สงสารรถเราไปรับจ้างเขา
ครับ ครับ
มันมันขึ้นได้แต่ว่ามันมันมัน มันยังไงล่ะมันช้ำรถเราครับ
มันช้ำรถเรา อืม
ก็เลยเอาไว้ขึ้นของเราดีกว่าถ้าอยากได้ก็ซื้อไปใช้เองเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับผมราคาหนึ่งล้าน
สี่แสนห้าหมื่นบาท
สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองกันได้ครับผมมาดูรถได้
ครับ
นะครับอยู่ที่อำเภอกระสังบุรีรัมย์
ตำหนิตรงไหนตรงไหนก็มาต่อรองได้อ่า
อืมอืมให้แต่อยากได้นะ
ให้แต่อยากได้เอาตำหนิตรงไหนว่ามาเดี๋ยวจะ
เออ ตำหนิตรงไหนขอลดตรงไหนลงตรงไหนก็มาคุยกับพี่แกนะครับผม
คุยกันเลยอ่า มาคุยกันได้
นะ
เพราะมีอยู่สองคันแล้ว
มีอยู่สองคัน อืม
เดี๋ยวก็ประมาณ ปลายปลายเดือน
ตุลาบ่
สิงหาก็จะเริ่ม
จะเริ่มเช็ค
อ่าจะเริ่มเช็คคันนั้นแล้ว
อ๋อ โอ้โห
สีช่วงล่างก็ต้องทับ
น่าดูดีเนาะ
ดูดีครับ
ตัวนี้เป็นรถปีไหนครับผม
ก็รุ่นเดียวกัน
อ๋อพร้อมกัน
พร้อมกัน
อ๋อ อืม เอาโอเคครับผมจะได้ไม่เสียเวลาครับใครชอบ
ครับ
บอยเจริญอยู่แล้วหรือว่ามองหารถอูนะครับ ที่กำลังโด่งดังในวงการรถเกี่ยวอยู่ช่วงนี้นะครับผม ก็แนะนำคันนี้ได้เลยนะครับผมราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ ถ้าไปซื้อที่อูนี่ เงินสดๆเลยนี่ตกไปเท่าไหร่พี่ ปรับไปสองล้านไหม
ตู้แอร์น่าจะสองขึ้นนะครับ
สองล้านขึ้นครับสองล้านขึ้นนะตู้แอร์
ครับตู้แอร์
แต่ตัวนี้ก็ตกแต่งเรียบร้อยครับผม รถใช้แค่กี่ปี
สองปีครับ
สองปีเองนะครับผม
ครับ
ยังไม่ช้ำนะครับ
ก็เมื่อกี้ก็ได้นาปรังด้วยก็เลย
อืม
ตีไปสองพันได้ครับ
อ๋อตีไปสองพันไร่ครับผม
ครับ
เอาโอเคขอบคุณเสี่ยมากครับผมเดี๋ยวยังไงลูกค้าสนใจยังไงก็โทรมาหาผมครับผมศูนย์
ครับผมขอบคุณครับ
แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับ หรือว่าทักไลน์มาก็ ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับผมแล้วก็ ทักมาทางเพจทางเฟซทาง YouTube ก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ แล้วก็จะได้ ตกลงต่อรองกันกับเสี่ยวีระเอานะครับผมเอาขอบคุณมากครับผม
ครับผม คุยกันได้ครับคุยกันได้ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ